เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 เป็นข้อมูลทั่วโลกและข้อมูลของประเทศไทยนะครับประจำวันที่ 2 เมษายน 2563 นะครับว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้างแล้วนะครับสำหรับสถานการณ์ทั่วโลกเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2563 เวลาประมาณ 11:40 น.เนี่ยนะครับสะสม 927,925 คนและเสียชีวิตไปแล้ว 46,616 คนนะครับมีผู้ที่หายแล้วเนี่ย 190,766 คนทีนี้เรามาดูสถานการณ์ในประเทศที่มีความรุนแรงกันบ้างนะครับล่าสุดเนี่ยสหรัฐอเมริกานะครับพบเหยื่อที่เสียชีวิตวันเดียวนะครับ900 ศพทำสถิติสูงสุดในสถานการณ์ประเทศต่างๆเนี่ยสหรัฐอเมริกาเบอร์ 1นะครับ 215,417 คนเสียชีวิต 5,116 คนในอิตาลีนะครับ 115,074 คนเสียชีวิต 13,155 คนในสเปนติดเชื้อ 102,136 คนเสียชีวิต 9,053 คนในจีนนะครับ 83,189 คนเสียชีวิต 3,312 คนในเยอรมนีติดเชื้อ 73,522 คนเสียชีวิต 872 คนในฝรั่งเศสติดเชื้อ 56,989 คนเสียชีวิต 4,032 คนอิหร่านติดเชื้อ 47,593 คนเสียชีวิต 3,036 คนนะครับครับและนี่ก็คือสถานการณ์ทั่วโลกประจำวันที่ 2 เมษายน 2563 เวลา 11:40 น.นะครับในประเทศไทยของเรานะครับพบผู้ป่วยเพิ่ม 104 รายเสียชีวิตเพิ่ม 3 รายนะครับทำให้วันนี้เนี่ยยอดสะสมของไทยอยู่ที่ 1,875 รายนะครับรายละเอียดเรื่องนี้นะครับที่ศูนย์แถลงข่าวของรัฐบาลเนี่ยนะครับได้แถลงความคืบหน้าว่าสถานการณ์ในประเทศไทยเนี่ยนะครับรักษาหายเพิ่ม 59 รายรวมเป็น 505 รายพบผู้ป่วยเสียชีวิตเพิ่ม 3 รายรวมเสียชีวิตสะสม 15 รายผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อไวรัสเพิ่ม 104 รายรวม 1,875 รายนะครับโดยผู้ป่วยเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 เป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยันเดิมและเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยก่อนหน้านี้ 60 ราย ได้แก่ 1 สนามมวย 1 ราย 2 สถานบันเทิง 10 ราย 3 เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้ 41 ราย 4 เกี่ยวข้องกับพิธีทางศาสนาในประเทศอินโดนีเซีย 8 ราย กลุ่ม 2 ผู้ป่วยรายใหม่ 36 ราย ได้แก่ 1 คนไทยเดินทางกลับจากต่างประเทศ 11 ราย 2 ชาวต่างชาติเดินทางจากต่างประเทศ 3 ราย 3 สัมผัสกับผู้เดินทางจากต่างประเทศ 2 ราย 4 ผู้ที่ไปในสถานที่ชุมชน ชุมนุม เช่น งานแฟร์ คอนเสิร์ต 1 ราย 5 ผู้ที่ทำงานหรืออาศัยอยู่ในพื้นที่แออัด ที่จะต้องใกล้ชิดกับคนจำนวนมากหรือเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ 8 ราย 5 บุคลากรทางการแพทย์ 2 ราย รวมมีบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อไปแล้วเนี่ย 27 รายนะครับ 6 ผู้ป่วยอื่นๆอีก 9 ราย และในกลุ่มที่ 3 ก็คือผู้ป่วยกลุ่มที่ยืนยันทางห้องปฏิบัติการแล้ว แต่ต้องรอผลการสอบสวนโรคและประวัติเสี่ยงเพิ่มเติม 8 ราย สรุปแล้วเนี่ยประเทศไทยของเรานะครับวันนี้พบผู้ป่วยเพิ่ม 104 ราย เสียชีวิตเพิ่ม 3 ราย ทำให้วันนี้ประเทศไทยมียอดสะสม 1,875 ราย เสียชีวิต 15 รายนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามสถานการณ์ข้อมูลกันในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ